สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราพรสุริ รหัสนักศึกษา ห้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งสามศูนย์สองศูนย์ศูนย์สามเจ็ด ค่ะ วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ สาขาบูรณาการสุขภาพและความงามค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเนื้อหาธุรกิจสร้างสรรค์รวยเงินล้านนะคะ แบบคร่าวๆ หนังสือเล่มนี้จะมีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเก้า หน้า ผู้แต่งก็คือสุรเชษฐ์ งิ้วพรหมค่ะ ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีทั้งความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ในการทำธุรกิจที่หลากหลายค่ะ มีไอเดียที่แนะนำมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำที่ดี มุมมองทางความคิดบวก การตั้งคำถามกับตัวเอง และไอเดียต่างๆค่ะ ค่ะ ก็จะขอยกตัวอย่างธุรกิจในหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ตัวเองชื่นชอบมากที่สุดค่ะ จะบอกถึงเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขแนวทางธุรกิจ แบบแผนการตลาดในธุรกิจเป็นต้นค่ะ เรื่องที่จะยกตัวอย่างนะคะ อีสานบุฟเฟ่ขวัญใจมหาชน จากหลักสิบสู่หลักร้อย คงปฏิเสธไม่ได้ว่าประเภทอาหารที่ยอดฮิตที่สุดของไทยนะคะ ก็คืออาหารอีสาน ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนต่างชาติ ก็ชื่นชอบในรสชาติ ความเป็นเอกลักษณ์ของอาหารค่ะ และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ทั้งนี้งบประมาณจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการจัดการของเจ้าของร้าน ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งขนาดร้านหรือทำเลนะคะ ราคานั้นก็สำคัญค่ะ เพื่อจะคุ้มค่าต่อการลงทุนค่ะ ถึงอย่างนั้นความเสี่ยงก็มีนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงทางบ้านเมืองนั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทำให้วัตถุดิบราคานั้นสูงขึ้น แล้วทำให้สินค้าอาหารของเรานั้นราคาขึ้นตามไปด้วยค่ะ หากเรามีอุปสรรคปัญหา เราจะสามารถรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย สิบ วิธี หนึ่ง มองว่าการแก้ไขปัญหาเป็นสิ่งที่น่าท้าทาย สอง จะการจะทำอะไรข้อมูลต้องสมบูรณ์ สาม มีมุมมองในเชิงบวก สี่ เป็นนักฟังที่ดี ห้า บันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้น หก ลดและควบคุมความเครียด เจ็ด เรียนรู้ที่จะรับมือกับความเสี่ยง แปด เรียนรู้วิธีการปฏิเสธ เก้า อย่าพยายามเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นอย่างที่ต้องการ และสุดท้ายนะคะ อย่าทำหลายๆอย่างเรื่องพร้อมกันในเวลาเดียว ผู้เขียนยังบอกอีกว่า หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ที่นี่นะคะ ติ๊ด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 ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อีก ยี่สิบ ปีนับจากนี้ คุณจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่คุณไม่ได้ลงมือทำ มากกว่าสิ่งที่คุณเคยทำลงไป เพราะฉะนั้นจงปลดเชือกทุกเส้นที่ยึดใบเรือของคุณไว้ แล่นออกไปจากท่าอันแสนปลอดภัย และกางใบรับกระแสลมที่ผ่านเข้ามา จงเสาะหาฝันและคุณจะค้นพบ มาร์ค ทเวน ขอบคุณค่ะ